สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามอาจารย์ฉุยชายพี่น้อง อาจารย์ฉุยชายเพิ่น มาแบ่งปันตัวเลขให้ทางช่องแม่น้องดางวดนี้เป็นงวดแรกเพิ่นบอกว่าของเพิ่นเขามาหลายงวดแล้วทั้งตำลาวตำไทยพี่น้องมื้อนี้เพิ่นจะมาแบ่งปันเป็นตำลาวเด้อค่ะเด้อเลขของเพิ่นเป็นเลขสูตรคำนวณพี่น้องเพิ่นให้มาแล้ว เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเลขเพิ่นเป็นเลขตัวใดไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ฉุย
สวัสดีครับสวัสดีครับแอดมินเอ้ยโอ้ยรอถึงรอดอยู่เด้อเป็น FC มาตั้งแต่เปิดช่องแรกๆคนนี้ไม่น้องยาดาเอ้ย
จ้าอู้ยขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
ป่วยมันคล้ายๆเขาโรคกันกับของผมแหละผมก็เป็นโรคคล้ายๆกันนั่นละ
<laughs> อ๋อจ้า
เดี๋ยวผมก็ไปได้บ่ค่อยได้แต่ผมก็ได้เจ็บหลายนะกับเพื่อนว่ายังเจ็บหลาย
จ้า อืมจ้าของหนูโชคดีอยู่หนูบ่ค่อยเจ็บปานใดมาจ้า
พอเจ้ามันคนนุ่มแล้ววันนี้เจ้าก็ได้ไปปัวถือยาเนี่ยอยู่
อืมจ้า
พอบุญผมมันทักกินยาหลายกับบ่ได้เนาะใจเจ้าของกับมันบ่ดีนะ
จ้าเป็นไงแนวทางอาจารย์แนวทางคู่มือนี่เข้าอยู่บ่จ้า
มันเข้าต่อเนื่องกันมันหลายงวดแล้วจังว่าจะให้เอาไปลองเบิ่งแน่แต่ว่าของเฮาหนังงวดเมื่อกี้นี่มันก็เหลือแต่เลขวิ่งเนาะมันตัวจับมันหลุดแต่ว่าเลขไทยกับเขาต่อเนื่องกันมันหลายงวดแล้วได้ตั้งแต่บุญ
จ้า
ตั้งแต่มันออกไอ้898มาบุญนะ
จ้า
มันเข้าต่อเนื่องมันอยู่แต่ว่ามันติดบ่ได้เอาให้เฮา
จ้า
มันไอ้บ้าเลยเอาเลขลาววันนี้หาให้ไปลองเบิ่งก่อนนะแต่ดอกหามันเข้าแต่ดอกมันเลขบ่หลายตัว
อ๋อค่ะคลิปนี้จะเป็นเลขลาวแม่นบ่ค่ะ
เลขลาวเลขลาววันนี้เลขไทยเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดอกบ่หลายตัวคือกันนั่นก็ได้
ค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้ขอตำลาวก่อนนะจ๊ะเนาะ
เอาหลักก่อนเอาเป็นมือวันที่5เลยละเนาะ
ค่ะ
เอาไปรถเอา
ตำลาว
เลขวิ่ง2ตัวต้องกันเด้อบนล่างด้วย2กับ3
ค่ะ 2 3เลขวิ่งแม่นบ่ค่ะ
เลขวิ่ง2กับ3 2 ตัวนี่แหละที่เป็นตัวยืน
ค่ะ วิ่ง2 3 2 3จ้ะ
จับคู่เดี๋ยวผมติดจับให้4ชุดเด้อแต่จริงๆนะผมที่เน้นใน2ชุด
ค่ะ
มันเป็น2ชุดเนาะจับคู่มี52
ค่ะ จับคู่52ค่ะ
แล้วก็62
ค่ะ
แล้วก็63
ค่ะ
32
32
บัตรก็เน้นนี่ละเน้น52 62นี่นะ
เดี๋ยวด้วยค่ะเน้น52กับ62บ่ค่ะ
เน้น2ตัวนี่ละเอา32กับ63เป็นตัวรองซะ
ค่ะ
บาทนี่3ตัวเนี่ยมีจาก2ชุดเด้อ
จ้า
อันนี้มี326
326
บาทนี้ก็352
เดี๋ยวด้วยค่ะอาจารย์แป๊บหนึ่ง
326
326
352
352
นี่ละเน้นตัวนี่ละตัววงกลมตัว352นี่ละผมเนี่ย
ค่ะ
เป็น กบตัวนี้ละเน้นตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่าน้ำลายมันก็มันคิดว่าจะถูกกันละ
ค่ะ
เพราะว่ากันนอกจากเสื้อสูตรตัวเองเนาะแต่ว่าสาย FC ของไทยกับเป็นครั้งแรกที่มาเปิดตัวเราแป้งเอาเราแป้งเนาะ
แม่นจ้าอันนี้ครั้งแรกเด้อจ้าของอาจารย์สุยจ้า
หรือว่าจะสูงอยู่ดอกเพราะว่าเลขมัน
จ้า
จังไดล่ะมันไทยกับลาวมันมักเดี๋ยวของกันมาออกเรื่อยนะวันนี้ผมไล่มาแล้วมัน62มันออกมันหา2ของไทยแล้วมันเดี๋ยวไปออกมัน
ค่ะ ค่ะแมนค่ะ
ของ เอาการเบิ้ลผมเนี่ย22กับ 33กลับไปหาลังเทือ
อ๋อ การเบิ้ลมันบ่พ่อ
การเบิ้ลครับ
การเบิ้ล22กับ 33บ่จ้ะ
เพราะว่า เอาสองอันนี่นะเป็นการเบิ้ลเจ้ากับสิบหลายเกินไปเดี๋ยวเนาะเพราะว่าผมเนี่ยไปสองตัวอยู่เนาะ
จ้า
ที่นั่นเป็นการเบิ้ลทั้งเทือเกิดมันเบิ้ลเนี่ยมันเบิ้ลประจำได้คนที่ซาซาเบิ้งอะเนาะ
จ้า
เบิ้งมาเลยครับทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ได้แป้ง
จ้าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับอาจารย์นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูทวนเลขก่อนค่ะอาจารย์
ครับ
ของอาจารย์ เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง
ใช้ด้วย
ของอาจารย์ตำราวันที่5 ธันวา
ครับ
ให้วิ่ง2กับ3ถูกไหมคะ
2 กับ 3บนล่างน้องกันเนอะ
จ้า2 กับ3บนล่าง จับคู่ให้52
ครับ
62 63 32
ครับ
เน้น52 62ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
3ตัวจะเป็น326 325เน้น
ครับ
352ถูกไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะถ้าตัวกันเบิ้ลเลขเบิ้ลก็คือ2333คือตัวกัน
เราเป็นตัวการเบิ้ลเพราะว่ามันเคยเบิ้ลดูแต่ว่าสูตรเขามาทางสั้นอยู่
ค่ะ จ้าอันนี้เลขของอาจารย์นะคะอาจารย์สุยสาย งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะงวดเปิดโตงวดแรก
ผมถือว่าเปิดตัวตั้งแต่งวดแรกแล้วแต่ว่าเป็น FC กันมาตั้งแต่แรกเลยบุญนาแปลงเลยตั้งแต่เจ้าคนนั้นได้ยินได้เพิ่นบุญอ่ะ
จ้า จ้า จ้าอู้ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ขอให้เลขเขาปังๆเด้ออาจารย์ทั้งบนทั้งล่าง
ครับจังไดก็ขอให้ทุก
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
ครับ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 
ค่ะ
เอาเดี๋ยวสลับ
แม่ FC ก็จะได้ยินเนาะจ้ะเนาะว่าแม่ยังได้สนทนากับอาจารย์สุยสายเพิ่นขอลงเป็นงวดแรกเด้อจ้ะเด้อเลขของเพิ่นเพิ่นขอเป็นตำราวันที่5 ธันวาคม68เลขนี้เป็นเลขสูตรคำนวณบ่แม่นเลขความฝันเด้อจ้ะผู้ใดมักวิ่งมักแลนให้วิ่ง2กับ3โอ้พี่น้องลม ลมลม ผู้ใดมักวิ่งมักแลนให้วิ่ง2กับ3จับคู่ให้52 62 63 32อยู่ใน4คู่นี้ให้เน้น52 62เด้อจ้ะเด้อ ส่วน3ตัวจะเป็น326 352อยู่ใน2คู่นี้เน้น35เน้น352ส่วน เลขกันพี่น้องตัวกันคือ2233คือตัวกันเด้อค่ะ นี่ขอบคุณอาจารย์สุยสายหลายๆเพิ่นคลิปแรกเด้อจ้ะที่เพิ่นมาขอลงกับช่องแม่น้องอดา เพิ่นอยากเอาแนวทางมาแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะเพราะเลขเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้ว งวดนี้ก็เป็นงวดแรกเฮาก็มาลุ้นกันว่ามันสิเข้าบ่จ้ะหรือจังใดเนาะจ้ะเนาะอ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับอาจารย์ฉุยฉายตำลาวนะคะวันที่5วันศุกร์ ค่ะ แล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศไปถ่ายคลิป ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง แต่ยังดีพี่น้องอันนี้เป็นทางคอนกรีตเนาะจ้ะมันก็ไปง่ายอยู่จ้ะ ทางนี้เพิ่นปลูกอ้อยมาจ้ะ ทางนี้เพิ่นปลูกอ้อยเด้อจ้ะ บรรยากาศตามแคมป์ทางพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องลมแห้งแห้ง ตามป่าไปแบบนี้ละจ้ะนี่ เขาแบบนี้พี่น้องเขาแบบนี้พี่น้องตามบ้านคนเลยพี่น้อง เอาไปตามเถียงนาคนแบบนี้เลยจ้ะนี่ เวลาไปก็จะไปแบบนี้เลยจ้ะ FC อยู่นะนี่แม่ FC เพิ่นก็อยู่จังซี่มาจ้ะนี่ บรรยากาศดีดีเลยจ้ะ ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเพิ่นก็มาหา เพิ่นก็มาอัน บางคนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเพิ่นแล้วไร่แล้วนาเพิ่นก็มาหาฟืนหาหยัง ปลูกข้าวโพดปลูกบักแตงแบบนี้ไหมจ๊ะเด้อบรรยากาศพี่น้องเห็นว่ากองฟืนเพิ่นพี่น้อง ก็อยู่แบบนี้แหละจ้ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมเย็น